สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับโลกของหมักสำรวจอีกแล้วนะครับ กูต่อยแม่งเลย เออ ไม่ใช่ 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 นี่ไง สกินลิมิเต็ด สกินจาก carebear เอาเป็นว่าผมจะสรุป quest ให้แล้วกันนะ แต่ผมจะไม่ได้ถ่ายตอนทำ quest มาด้วยนะ เพราะผมไม่อยาก เพราะผมจะไปเล่นในคอมและอันนี้ผมเล่นในมือถือ ผมจะไปถ่ายของในคอมแล้วกัน quest แรก เอ้ย quest แรก เอาชีวิตรอด 20 ชั้นกับเพื่อนเราสองคนในเกมแม็กคีเมจิก quest นี้คือการเสกตู้ ซาซิโต Healing Hand ให้ฮิวคน ให้เราฮิวคน 10 หัวใจ ให้เล่นคอนโม ไม่งั้นก็สเปาออจิงเจอร์ โอเคนะ เราก็เข้าใจแล้วนะว่าวิธีเอาแต่ละ skin เอายังไง เพราะฉะนั้นผมขอเล่นไปเอา skin ก่อนนะ มา ผมได้ skin แล้ว ไป เอ้ย แต่ตอนผมทำ quest ฮิวอะผมไม่ได้เล่นจิงเจอร์แต่แรกนะ เดี๋ยวผมจะจำลองสถานการณ์ให้ดูว่าทำไมผมถึงมาเล่นจิงเจอร์ อันนี้คือตอนจำลองเหตุการณ์นะ โอ้ไม่ มันจะเอาฉันไปอยู่ด้วย ไม่ มันจะเอาฉันไปอยู่ด้วย ผมควบคุมสองเครื่องเลย <laughs> ทีนี้ เอา เออ ไม่ต้อง ช่วยด้วย มันจะเอาผมไปอยู่ด้วย เอ้ย มันจะเอาผมไปอยู่ด้วย ช่วยด้วย มันจะเอาผมไปอยู่ด้วย เออ สตามิน่าเบิด เออ แล้วหลังจากนั้นก็ตูมแตก ไปเถอะ มา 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 ผมจะเอาของแอด ผมจะเอาของแอตโตแล้วกันถึงจะไม่ได้เล่นบ่อยแต่ skin มันสวยอ่ะ เย้ เออผมลืมบอก อันนี้เป็น skin ฟรีอันแรกด้วย ที่เขาแจกให้เรา นี่นี่ นี่ เป็น skin ฟรีอันแรกด้วยที่เขาแจกให้แบบ เป็น skin ฟรีอันแรกด้วยที่มีเอฟเฟกต์นี่ ปกติมีแต่ skin เติมนะที่มีสิ่งนี้ให้ได้ ซึ่งผมก็ดีใจมากที่ผมได้มันมาแล้ว ส่วน skin ที่เหลือก็ไปเติมเอาแล้วกันนะ <laughs> skin ที่เหลือต้องเติม <laughs> ผมก็เอา แต่ว่าถ้าคุณอยากมีทุก skin เลยอ่ะ ก็เล่นรหัสรองสิ ก็เอารหัสรองมาเล่น Dandy World สิ ก็เอารหัสรองมาเล่นแล้วก็ให้มันได้แต่ละ skin อ่ะ เออผมลืมสรุปอัปเดตก่อนเลย patch ก่อนหน้านี้เลย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ใน part นี้เลยแล้วกัน ในตอนนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าผมสรุปให้ อย่างแรก อัปเดตเครื่องใหม่ เครื่องลู่วิ่ง อัปเดตด่าน roleplay ใหม่ ด่าน main มาแล้วก็ด่าน warehouse ซึ่งตอนแรกด่าน warehouse ไม่ได้ด่าน warehouse โดนเอาออกด้วย แล้วก็เพิ่ม GU แล้วก็เพิ่มอะไรไม่รู้อะไรใหม่อ๋อใช่ GUI ตอนเข้าเกม แล้วก็ที่เหลือก็คือตรงเนี้ยจะเป็นส่วนใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพูดถึงส่วนเก่าให้ ผมจะ rework ห้อง greenhouse กับห้อง warehouse 3 greenhouse ผมจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไร greenhouse 2หรือ greenhouse อะไรไม่รู้อะแล้วก็ เพิ่มกางเกง <laughs> เพิ่มกางเกงในให้แอตโตใส่ สมัยก่อนมันไม่ได้ใส่นะ แล้วก็เพิ่มจำไม่ได้ แล้วก็ปรับแอนิเมชันใหม่3ตัวแอตโตเชลรี่บอทเอ้ยไม่ใช่บอทไม่เกี่ยวกิทเทนโอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปในเกมแล้วสรุปอัปเดตให้ไม่ใช่ไม่ใช่ผมจะไม่เดินตามมาทำไมเมื่อกี้รูปแบบใหม่ผมอาจจะไม่ไปหาให้คุณดูนะผมขี้เกียจหา ความจริงผมว่าระบบสติกเกอร์ที่เขาเพิ่มมาเป็นแบบ random นะ คือแบบสุ่มอะ เออ ว่าเราจะได้สติกเกอร์นั้นไหม ไม่งั้น เพราะว่ามันจะเพิ่มความน่าเล่นให้เกมมากขึ้น ก็คือมันจะเพิ่มความเล่นได้ยาวขึ้นให้เกม คือถ้าสุ่มได้ของกากก็แบบว่า ไอ้นี่ ผมจะให้ดู UI อันใหม่ นี่มันจะอยู่ฝั่งซ้ายนี่ เราซื้อของเอามาใช้ได้ manage ไหม ซื้อมา ผมให้ดูเฉยๆ ผมไม่ได้จะเอามาเล่นหรอก เดี๋ยวผมไปชั้นที่ 5 แป๊บ เพราะว่าตู้แบบใหม่จะเกิดขึ้นได้แค่ชั้นที่ 5 เท่านั้น โอเคนะทุกคน นี่ครับ ตู้แบบใหม่ dandy world ผมขอเพื่อนทำเลยนะเนี่ย นี่ครับ โอเคเพื่อน อันนี้นะ ตู้แบบใหม่ dandy world คือถ้ากดวิ่งจะทำให้ตู้เสร็จไวขึ้น ถ้าเดินก็คือตู้จะไม่ได้เสร็จไวขึ้น มันจะมีปุ่มน้ำขึ้นมา ให้เรากด แค่นี้แหละ ผมก็ขอจบ part ไว้แค่นี้ เพราะว่าเดี๋ยว part หน้าผมจะมาพาหาห้อง เดี๋ยวผมจะมาหาห้อง rework นะ part นี้ไว้แค่นี้แหละ